เอามาอยู่นี่เองหายไปไหนมาคุณหมู
โอ้
ตามหาแต่เช้า
โหสวัสดีครับพี่สวัสดีครับเพื่อนๆ อยากจะบอกว่าเมื่อเช้าไม่ได้อู้งานนะ พอดีเมื่อเช้าศูนย์ฮาร์เลย์เขาโทรมาหาผมลูกค้าเขาอะเอารถมา turn ศูนย์เขาบอกว่าทางร้านเราขึ้นชื่อว่ารถใสไมล์น้อยอยู่แล้วเขาเลยโทรมาหาผมบอกว่ามีรถมาให้คุณหมูได้ลองผมว่าอ่ะรับสายปุ๊บก็ไปเลย ปรากฏว่าที่ศูนย์อะเขามีตัวนี้ ให้คุณหมูโดยเฉพาะเป็นของขวัญพิเศษสำหรับคุณหมู
มันสำคัญยังไงเหมือนกว่าตัวอื่นยังไงผมขอชมหน่อยได้ไหมคุณหมู
อันเนี้ยนะครับผมเพื่อนๆเขาเรียกว่า Harley Sportster 48 นะหรือ Harley 48 นั่นแหละ คุณจอเข้ามาดูก่อนผมให้ทายว่ารถเนี้ยปีอะไร
ผมน่าจะไม่ข้าม20นะคุณหมู
โหยปีนี้ปี 2021
เอ้า
รถไม่ถึงปี
แสดงว่ารถเดือนอีกแล้ว
รถเดือนครับผมรถเดือนรถไม่ถึงปีนะ
โห แล้วมันพิเศษกว่าตัวอื่นยังไงครับคุณหมู
มันพิเศษตรงนี้มาดูเลขไมล์กันดีกว่า
เอ้า ไหนผมขอชมหน่อยที่คุณหายไปหลายชั่วโมงมาก
เปิด off run พร้อมกันเลย
โอ้โห
เลขไมล์320 กิโล
ตายแล้ว
320กิโล
ไม่ขับ
ไม่ขับเลยรถจอด320กิโล ของแต่งเต็มท่อกองนะครับผม320กิโลดูกรอง Screaming Eagle นะเพื่อนๆท่อ Vance & Hines short shot แม่ สีดำนะคีบเสื้อสวยๆโอ้โหคันนี้ใสจริง
ให้เพื่อนๆดูทั้งคันดีกว่านะคุณหมู
ให้เพื่อนๆดูรอบรถเลยโอ้โห ใส่กิ๊กอะ ดูครีบเสื้อนะครับผม โอ้โห สวยจัด
คือ ผมจะหาตำหนิตรงไหนดีครับคุณหมู
ตำหนิเนี่ยคันนี้ผมบอกเลยว่าไม่มีหรอกถ้าเพื่อนๆเห็นตำหนิตรงไหนมาบอกผมหน่อย โอ้โหสวยจัดนี่ดูป้ายนะ ป้ายนะ
อ้าวยังไม่ได้ถอดเลยเนี่ย
เนี่ยเขาเรียกว่ารถออกศูนย์ ปี 2021 อ่ะ โอ้โหสวยจัดเอาเป็นว่าเรามาฟังเสียงของรถ300กิโลดีกว่าว่ามันจะ
จะแน่นยังไงนะ
แน่นแค่ไหนนะ
มันจะเพาะยังไงผมขอฟังหน่อยที่คุณหมู
มันจะเพาะยังไงนะมาฟังอะไรดีกว่า สวยจัด โอ้ที่เสื้อสวยๆนะเพื่อนตัวท่อสวยๆเลย ใส่กิ๊กอ่ะ
ตัวรถเขาสวยมากจริงๆนะ
สวยครับผม ให้ดูกันทุกจุดเลยนะ ใสๆหัวลงหัวน็อตนะครับผม ล้อเลย ดูความเงาดิน็อตนี่ยังไม่ได้แกะเลยนะ ยังไม่ได้ขันเลยนะโอ้โหใสจริง สติกเกอร์โรงงานยังอยู่ เนี่ย เอาเป็นว่าเรามาฟังราคาของคันนี้กันดีกว่านะเพื่อนๆคันนี้นะรถปี
ขอฟังหน่อยแล้วกันนะ
2021 นะรถประมาณ 5 เดือน 6 เดือนไมล์ 300 กิโลของแต่งครบนะ กรองท่อนะแต่งจบละคันนี้เติมน้ำมันขับได้อย่างเดียวร้านเราขายอยู่ที่ 559,000 บาท
โอ้โห
สำหรับเพื่อนๆร้านเจนไบค์มอเตอร์ไซค์มือสองนะครับผม สำหรับใครที่สนใจนะเพื่อนๆสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ Facebook นะเจนไบค์มอเตอร์ไซค์มือสองหรือถ้าเกิดใครใจร้อนเนี่ยให้โทร 092-249-8978 ทางเรามีบริการไฟแนนซ์ยินดีจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านครับผมสดก็ได้ไฟแนนซ์ก็ได้นะเพื่อนๆสำหรับใคร
แต่ก่อนจะจากขออันนึงได้ไหมคุณหมู request อีกแล้วนั่งแล้วจากรถได้ไหมนั่งแล้วก็บอกว่า ให้ดูทรงหน่อยเขาอยากเห็นอีกทีนึงนะ
ได้นี่นะเพื่อนนี่ทรงอ่ะจะเป็นอย่างนี้นะสำหรับใครที่ตัวเล็กนะครับผมหรือวัยรุ่นเด็กผู้ชายผู้หญิงสามารถขับได้นะเพื่อนๆ
โอ้โห โอเค
คันนี้ ถือว่าเป็นคลาสเริ่มต้นของ Harley Davidson นะหล่อ จิบกาแฟก็ได้หล่อขับในเมืองก็หล่อรับรองผู้ชายเนี่ยขับไปได้สาวกลับมาแน่นอน
โอเคครับผมหมู
วันนี้ขออนุญาตลาไปกับรถ300 กิโลก่อนนะเพื่อนๆยังไงสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผมขอบคุณมากครับ